และที่นี่ค่ะคือคอนโดหนึ่งเดียวมาพร้อมกับวิว สามร้อยหกสิบ องศา บนเส้นกัลปพฤกษ์ค่ะ เราอยู่กันที่ เจ คอนโด สาทรกัลปพฤกษ์นะคะ โครงการแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมตั้งอยู่ที่แขวงและเขตบางแคกรุงเทพนี้เองค่ะ อยู่บนถนนกัลปพฤกษ์นะคะ เดินทางง่ายมากๆ เชื่อมต่อถนนหลายสาย จะออกเส้นกาญจนาภิเษกพระรามสองหรือว่าจะออกเส้นบางแคก็ได้เหมือนกันค่ะ และสำหรับทำเลที่นี่ที่ว่าดีแล้วนะคะ ด้านในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเขามาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบจริงๆค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ มีห้องฟิตเนสค่ะ มีห้องอเนกประสงค์ให้สำหรับลูกบ้านด้วย รปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และที่นี่นะคะยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล อยู่ใกล้กับโรงเรียนค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับห้าง Big C นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ใครอยากได้ทำเลดีๆแบบนี้ ห้องน่าอยู่แบบนี้ ตามโบเข้าไปชมใน อี พี นี้กันเลยค่ะ พาเข้ามาชมในห้องกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ห้องเลขที่ เก้าสิบทับสาม ค่ะ ห้องนี้อยู่ที่อาคาร เอ นะคะ ขนาดพื้นที่ห้องเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์แปด ตารางเมตรด้วยกันค่ะ มีขนาดหนึ่งห้องนอนนะคะ มีมุมครัวไว้ให้ มีระเบียงห้องค่ะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ อย่างโซนแรกที่เราเดินเข้ามานะคะ จะมีโซนนั่งเล่นนะคะ หรือว่ามุมรับแขกนั่นเองค่ะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้นะคะ อย่างพวกโซฟานะคะ ส่วนด้านในห้องนอนค่ะ ห้องนอนนี้ก็จะมีเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว built-in ตู้เสื้อผ้าติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดเข้าไปมุมขวามือนะคะคุณผู้ชมจะเป็นส่วนพื้นที่ของครัว ครัวที่นี่นะคะเขาจะมี built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ค่ะ ที่ติดกันเลยนะคะ ก็จะเป็นระเบียงห้องสามารถเปิดระบายอากาศในขณะที่ทำครัวได้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ ด้านในห้องตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำนี้เขามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ในห้องนี้นะคะ เรียกว่าถือกระเป๋าใบเดียวมาแบบพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ เจ คอนโด สาทร-กัลปพฤกษ์ โดยเริ่มต้นจาก Big C Super Center กัลปพฤกษ์ขับมุ่งหน้าไปยังถนนกัลปพฤกษ์ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
และสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจโครงการที่นี่นะคะ อยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จะพิมพ์แชทมาหาพวกเราหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆกับบ้านๆแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถเลือกชมทรัพย์เพิ่มเติมได้ อยากจะชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหน ทำเลไหนงบประมาณเท่าไหร่ คลิกเข้าไปชมได้ค่ะ และยังสามารถนัดหมายเวลาล่วงหน้าเข้าไปชมสถานที่จริงได้ผ่านบ้านๆแอปพลิเคชันอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ